โชคดีนะครับ
อืม สู้ๆนะ
ครับชีวิตนี้ต้องสู้ครับ
ชีวิตนี้ต้องสู้
สู้ไปได้แค่ไหนก็นั่นดูแต่ดูแต่เวรกรรมแต่ละคน มนุษย์เกิดมามีกรรมหมดทุกคนครับ
โอ้ยถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะไม่ต้องทุกข์ใจมาก จะได้เราจะได้ทำใจได้ปล่อยวางได้
ถึงถึงเวลาเมื่อไรก็ไปมานั่นครับผมนึกถึงอยู่ตลอด ทุกคนเกิดมาแล้วไม่มีเหมือนอย่างเราจุดตะเกียงครับ แต่จุดตะเกียงไว้แล้ว สักวันตะเกียงก็ต้องดับ ก็เหมือนมนุษย์เลยครับ
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดมาต้องแก่เกิดมาต้องเจ็บเกิดมาต้องตายใครลีกไม่ได้ครับไอ้เรื่องตายนี่ลีกไม่ได้ผมมันคิดดูตลอดเลย
อันนี้ละธรรมะแล้วเนี่ยนะสาธุนะตานะ
ครับขอให้โชคดีทุกองค์ทุกรูปนะครับ
สาธุ
ตาโชคดีเหมือนกันเด้อ
นะ ไปไปทางนู้นนะนะ
ตาเพิ่มเพิ่มน้ำมันอีกอีกขวดหนึ่งนี่ น้ำมันน้ำมันไม่หนัก
หนักไหม